ครับมาต่อกันในการทดลองย่อยที่ 2 เลยนะครับ จากวงจรในรูปที่ 15 นะครับ เราคำนวณ คาบเวลามาแล้วใช่ไหมก็คือถ้าค่า R-C time constant นะครับจากวงจรในรูปที่ 15 เนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ R-C วงจรในรูปที่ 15 ก็คือ R เท่ากับ 1 k โอห์มใช่ไหม C เท่ากับ 1 ไมโครฟาราดเราจะได้ค่า time constant เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1 millisec นั่นเองนะครับ ทีนี้ ในใบงานนี้เนี่ยเขาบอกว่านะครับให้เราปรับพันนะครับ เท่ากับ2คูณด้วย 8 นะครับ คูณด้วย RC นั่นก็คือ 16 RC ก็คือ 16 millisec นั่นเองนะครับ ทีนี้ 16 millisec ได้เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ นักศึกษาก็ต้องคำนวณออกมานะครับ ก็คือ คิดยังไงครับ F ใช่ไหม F เท่ากับ 1 ส่วน PT นะครับ เท่ากับ1ส่วน 16 คูณ 10 กำลังลบ3 sec นะครับ เท่ากับ เท่าไหร่1ส่วน 16 คูณ 10 กำลังลบ3คูณกับ1ส่วน sec นะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ เท่ากับ ย้าย 10 กำลัง 3 ขึ้นบนใช่ไหม10 กำลัง 3 หารด้วย 16 เฮิรตซ์นะครับ เท่ากับ 1,000 หารด้วย 16 มีเครื่องคิดเลขไหมครับเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขมาหน่อยเนาะ เครื่องคิดเลขนะครับ 1,000 หารด้วย 16 เท่ากับ 62.5 เฮิรตซ์นะครับ งั้นเราต้องป้อนความถี่ที่ฟังก์ชัน gen เท่ากับ 62.5 เฮิรตซ์นะครับ ป้อนค่านี้ลงไปนะครับ งั้นเราก็มาดูในใบงานการทดลองนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 62.5 เฮิรตซ์นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ ไปอ่านค่านะครับ อ่านค่า เอา cursor ไปอ่านตั้งแต่1ถึง8 RC นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าออสซิโลสโคปเรา <laughs> มันก็ ก้ำกึ่งนะครับ ก็คือมันอ่านได้ถึง 10 RC ครับ ทีนี้ ตอนนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่าความถี่ที่เราป้อนเป็นเท่าไหร่ครับ ยังอยู่ที่ประมาณ100 ประมาณ 100 เฮิรตซ์เนาะ ประมาณ 100 เฮิรตซ์เราก็ต้องปรับให้ลดลงมานะครับ เหลือ 62.5 นะครับ เราป้อนที่ฟังก์ชัน gen ก็ได้ 62.5 เฮิรตซ์นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เรามาอ่านดูกันนะครับ 62.5 เฮิรตซ์ นี่ 62.499 นะครับ หรือคาบเวลาเท่ากับเท่าไหร่ 8 RC ก็คือ 8 millisec นะครับ แล้วก็ต้องเลื่อน cursor ทางด้าน แกนนอนนี่นะครับ มาดู อันนี้มันช่องละ 2.5 เราต้องตั้งเป็นช่องละ 1 ก็ได้นะครับ ช่องละ 1 รู้ว่าได้ 8 ช่องจริงไหมนะครับ 8 RC นะครับ เพราะว่ามัน ทั้งซีกบวกซีกลบมันรวมกันต้องได้ 16 นะครับ อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8มันจะเกินไปนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปปรับที่ฟังก์ชัน gen ให้มันลงมาอีกหน่อยหนึ่ง หดมานิดนึงนะครับ นี่ก็คือ 8 RC นะครับ เหมือนเดิมนะครับ การอ่านความสูงของพันก็ดูจากอะไรครับ ดูจากระดับ0นะครับ ไปจนถึงยอดของพันตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งนักศึกษาจะเห็นว่ามัน shift ขึ้นนะครับ shift ขึ้นเนี่ยไม่เป็นไร มัน shift ขึ้นทั้งเส้นนะครับ มันก็มีความสูงตั้งแต่ฐานถึงยอดเนี่ยก็เท่ากับ 5 โวลต์ แต่เราจะมาสนใจที่ channel ที่ 2 นะครับ มาดูว่าไอ้ channel ที่ 2 เนี่ยมันเริ่มจากเท่าไหร่ครับ เริ่มจาก 0 ขึ้นไป มันอยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์นิดๆ เดี๋ยวลองตั้ง cursor ดูนะครับว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่ ปรับ cursor 2 ขึ้นไปเนี่ย นี่ cursor ไม่มีจุดให้ shift ขึ้นไป cursor 2อยู่ที่ 5.12 โวลต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นผลจาก bias จาก probe ของเรานะครับ งั้นถ้าอ่านได้ 5 โวลต์นี่ตะกี้ใบงานที่ 1 อ่านได้ 5 โวลต์จริงๆ ก็คือยังไม่ใช่สุดของมันนะครับ สุดของมันเป็น 5.12 โวลต์ อันนี้เป็นผลมาจากการ shift ของตัว สาย probe นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้พอเราตั้งได้ที่ 8 time constant แล้วนะครับ ก็มาไล่ดูตั้งแต่ time constant ที่ 1 ถึง 8 นะครับ เพื่อที่จะบันทึกลงใน ตารางบันทึกผลการทดลองตรงนี้นะครับ ในช่วงของการชาร์จนะครับ การชาร์จประจุนะ1ถึง8 time constant นะครับ มาดูใน time constant ที่ 1 นะครับ เลื่อน cursor นะครับ เลื่อน cursor 2 เนี่ย เลื่อนลงมาที่จุดตรงนี้นะครับ จุดตัดตรงนี้ ถูกไหมเพราะมันจะต้องเป็นจุดที่ กราฟนะครับในการชาร์จ C เนี่ยขึ้นไปตัดที่ 1 เวลา 1 millisec นั่นเองนะครับ หรือ 1 time หรือ 1 time constant แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ได้ 3.08 เนาะบันทึกเลข 3.08 ลงไปนะครับ หน่วยข้างบนนี่คือหน่วย โวลต์นะครับ 3.08 ต่อไปที่2นะครับ ที่2 RC นะครับ ที่2 RC ก็ขึ้นไป 4.28 นะครับ ต่อไปนะครับที่ 3 RC ที่ 3 RC เราก็เลื่อนขึ้นไปอีกถูกไหม3 RC นะครับ มันตัดกันที่เวลา 3 millisec ก็คือ 4.76 โวลต์นะครับ ป้อนค่าลงไป ถ้านักศึกษาทำเองนะครับก็ต้องไล่ step ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น process ที่ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่เราทำเพื่อจะให้เรา confirm องค์ความรู้ที่เรามีนะครับ ต่อไป ก็คือที่ 4 time constant นะครับ ก็คือได้ที่ 4.96 โวลต์นะครับ ก็ป้อนตัวเลขลงไปนะครับ ต่อไปที่ 5 RC นะครับ 5 RC ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ 5 RC 5 RC มีค่าเท่ากับ 5.04 5.04 ต่อไปนะครับที่ 6 RC นะครับ ที่ 6 RC 1 2 3 4 5 6 6 อยู่นี่นะครับ RC ได้ 5.08 นะครับ 5.08 ต่อไป 7 RC นะครับ 7 RC รู้สึกมันจะนอนมาแล้วนะ 7 6 7 8 มีค่าเท่ากันนะครับ ก็ 5.08 แล้วก็ 5.08 นะครับ 5.08 ทีนี้เปอร์เซ็นต์ของแรงดันนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามัน โจทย์มันให้เราป้อน 5 โวลต์เนี่ยมันวัดได้เกินเพราะอะไรครับ เพราะว่าอาจจะเป็นผลมาจาก โพรบหรือเป็นผลมาจากองค์ประกอบอย่างอื่น แต่เราโน้ตเอาไว้แล้วนะครับว่าแรงดัน คือเท่าไหร่นะครับตะกี้ 5.12 โวลต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดนะครับ เราก็ต้องคิดเอา ตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 3.08 หาร ใช่ไหม หาร 5.12 นะครับ แล้วทั้งหมดนั้นทำไงครับ ไปคูณด้วย 100 นะครับ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกจุดก็ต้องคูณด้วย 5.12 เพราะว่า 5.12 หรือ 5.08 นะครับ เดี๋ยวอ่านดูนิดนึง เต็มไหมยัง เต็มไหมยัง cursor 5.08 นะครับโอเคตะกี้ อาจจะจำตัวเลขผิดนะครับ ตัวนี้ก็บันทึกลงไปว่าแรงดันสูงสุดก็คือ 5.08 โวลต์นะครับ เพราะว่าที่ยอดคลื่นที่มันอ่านได้ด้วย scope นะครับ ตอนที่เราตั้งบางทีเราก็ตั้งไว้ ด้วยฟังก์ชัน gen ซึ่งมันก็ มีโอกาสผิดเพี้ยนได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราวัดเนี่ยต้องวัดเชื่อที่เครื่องมือตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือต้องเชื่อที่ออสซิลโลสโคป ทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการทดลองในช่วงของการคายประจุ นะในช่วงของการคายประจุ <coughs> เราก็เลื่อนอะไรครับ เราก็เลื่อน time position ทางด้าน horizontal ใช่ไหม เลื่อน position ทางด้าน horizontal นะครับ นักศึกษาจะเลื่อนใน trigger ไปอยู่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ขอแค่เพียงอะไรครับ ขอแค่เพียง จุดที่เราจะเริ่มไปเป็นขาลงเนี่ย ให้มัน ยังไงครับ ให้มันตรง ทีนี้เราจะเห็นว่า มันไม่ตรงเขาเรียกอะไร มันไม่ตรงอันนี้สักทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราขอ off channel 1ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้ง cursor 2เนี่ย cursor 1นะครับ cursor 1ให้มาอยู่ที่ ground นะครับ cursor 1อยู่ที่ ground เห็นไหมที่0โวลต์ ส่วน cursor 2ก็ต้องให้ไปอยู่ที่ระดับสูงสุดของสัญญาณนะครับ ก่อนที่มันจะลง cursor 2นะครับ ก็เลื่อนไป ใกล้เคียงใน 5.08 นี่แหละนะครับ เพราะว่าถ้าเลื่อนไปอีกหนึ่ง step มันประมาณ 0.04 โวลต์นะครับ มันก็จะเกิน อันนี้คือเต็มเลยนะครับ ที่ก่อนจะคายประจุ มันก็มีแรงดันเท่ากับ 5.08 ทีนี้พอคายประจุลงมาได้1 time constant นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ตัดที่ตรงไหนครับ1 time constant ก็คือที่1 millisec นั่นเองนะครับ ช่องละ1 millisec ก็เลื่อนมาช่องหนึ่งก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ ก็ได้เป็น 1.96 โวลต์นะครับ บันทึกลงไปนะครับ ที่1 time constant วัดได้ 1.96 โวลต์ นะครับ อันนี้หน่วยเป็นโวลต์ใช่ไหม หน่วยเป็นโวลต์นะครับ ทีนี้ที่2 time constant ได้เท่าไหร่ครับ2 time constant ก็เลื่อน cursor ลงมานะครับ หาจุดที่กราฟมันมาถึงที่เวลา2 time constant ได้ 0.76 โวลต์นะครับ 760 มิลลิโวลต์ใช่ไหม 0.76 โวลต์นะครับ ต่อไปที่ 3 RC นะครับ ที่ 3 RC ก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ 3 RC นะครับ ก็ได้ 0.28 โวลต์นะครับ ต่อไปที่ 4 RC นะครับ คนบอกอาจจะไปลอกผลของใบงานที่แล้วนะครับ เราก็ไม่เป็นไรครับ มันต้องทำ 0.08 โวลต์นะครับ จริงๆไม่ต้องไปลอกนะครับ มันจะได้เห็นไปเลยว่า ทำแต่ละครั้งนะครับ ค่าที่ได้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ ต่อไปนะครับที่ 5 time constant นะครับ 0 แล้วนะครับ 0 โวลต์หมดเลย 0 เราอ่านได้เท่านี้ เราบันทึกลงไปเท่านี้นะครับ ครับนี้นักศึกษาก็ไปทำอะไรครับ ก็ไปคำนวณเนาะ ไปคำนวณว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราอาจจะลองพลอตกราฟออกมาดูก็ได้นะครับ ว่ามัน เปอร์เซ็นต์มันสอดคล้องกับในทางทฤษฎีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น ใบงานเรื่อง RC นะครับ การทดลองย่อยที่ 2 เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราก็มาเจอกันในการทดลองย่อยที่ 3 นะครับ ก็คือการจ่ายสัญญาณพัลส์ที่มีคาบเวลาสั้นกว่าการชาร์จ และก็การคายประจุนะครับ